ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว ผมก็ใกล้จะไม่ได้เปิดเรียนแล้ว ขอโทษนะครับที่ได้ลงคลิปช้านะครับ แล้วก็เหอะซานต้าจะมาแล้วพวกเราจะทิ้งคุกกี้ไว้ แน่ใจนะพวกเราจะไปนอนกันก่อนละ
Eteni Nekachamahaira Tania Panetha Dwingulen Nail.
ไม่รู้ผมขี้เกียจแปลแต่ก็แปล ดีอ่ะ หมออีกาปั่นป่วนครับ บอกแล้ว น่าอร่อยดี
ในที่สุด
อ่ะฮะ ม
ทำทุกอย่างมากมาย
ี อะไรเยอะเลย และนี่น่าจะเป็นของคน
ก็เพื่อตาแก่เพียงคนเดียวงั้นฉันจะพังมันซะ
นั่นน่ะฉันจะพัง วันหยุด พอดีเพราะวันหยุดนะครับแต่เขาต้องใช้ วางมันลงซะ
ส่งคุกกี้กลับมาดูนี้ไม่ฉันจะขโมยคุกกี้และเมื่อซานต้ารู้จะไม่มีใครได้ของขวัญซานต้า
ไม่ฉันจะขโมยคุกกี้ และ ซานต้าก็จะเห็นและไม่เห็นให้อะไรเลยแกหยุดฉันไม่ได้หรอกนะ อ้าว ไปจัดการเขาซะไอ้หลัง
ตามเขาไป
เราจะจัดการเขาได้ โอเค เราจะมาช่วยวันคริสต์มาสกันครับ จากหมออีกาที่แค่ขโมยคุกกี้ ชิ้นเดียวด้วยนะมันน่าจะเหลืออีกชิ้นหนึ่งอยู่ แต่ซานต้าน่าจะไม่ชอบเพราะมีแค่ชิ้นเดียว เฮ้ย ตุ๊กตาน่ารักอ่ะ ไอ้ของปลอมเว้ย
เย้ ไอตัวปลอม
โอ้ เอาหนีดิครับรออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตุ๊กตาอีกาน่ารักมาก อ้าวมันหัวเราะยิงเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แกเคยเป็นแกไม่กลัวหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น กันหนังสือไว้ จับตัว จับตัว แย่แล้ว เร็วเข้า เอาคุกกี้กลับมาให้ฉัน
ส่งคุกกี้มาให้ฉัน
โอ้ จมูกนายเป็นไรอะจมูกฉันเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกับจมูกของนายเน่ะจมูกเหรอ
ว่าอย่าดูที่จมูกฉัน
อ้อย อย่ามองมาที่จมูกของฉัน
โอ้พระเจ้า จมูกนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ
โอ้พระเจ้า จมูกของเขาน่าจะมีปัญหานะนั่นเป็นจมูกที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย
จมูกนี่มันแย่กว่าที่ฉันเคยเห็นนะใช่ใช่ใช่ พวกเราไม่ดูกันดีกว่านะ
โอเคเราจะไม่มองมันนะ
ไม่ แกดูสิ นี่มัน
เอาล่ะทุกคนเงยหน้าแล้วมองไปข้างบนซะ
ไม่มีทางนะ ฉันควรจะดูด้านบนสิทุกคน โอเค โอเค
โอเคได้
โอ้น่าจะเป็นโกงนะ
แม้แต่เพดานยังดูดีกว่าจมูกของเขาเลยนะในจักรวาลอื่นก็ไม่มีจมูกแบบนี้หรอกนะ
นี่มันไม่ใช่จักรวาลปกติเลย ทุกคนดูด้านบนซะ
ทุกคนมองไปข้างบน
อ้าวเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้โง่เอ้ย เฮ้ย มันหนีไปแล้วเว้ย ทำไงดี เอ้ย ยิงไปเลย ปัง เรียบร้อย อ้าว คุกกี้หนี อ้าว คุกกี้หลุด แย่แล้ว ซานตาคลอส จีแมนก็ไม่กล้าดิ เอ้ย ซานตาคลอสแมนเอาไว้เว้ย เย้ โอ้ ไม่แฟร์เลย ทำไม
Mana imutiforum, samain chantuenge punklendi UCME.
ฉันถึงไม่ได้ของขวัญแค่คนเดียวอ่ะ ซานต้า
Shanda.
โอ้โหให้ก่อนนี้แล้วกัน ช็อกโกแลตเหรอ
Kapch kokante.
เฮ้ย สำหรับหมอยแก นี่สำหรับฉันเหรอ
Isamrapjane.
อ๋อ น่ารักจัง เฮ้ย น้องหมา จบอย่างมีความสุขนะครับ โอ้ย ภาพสวยอย่างสวยอ่ะ เขาทำได้ไงเนี่ย สุขสันต์วันปีใหม่นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องจบไปเท่านี้นะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป อาจจะพักการทำคลิปไปอีกยาวๆ แต่ถ้าเกิดมีคลิปสั้นๆแบบนี้มาให้ reaction อีกก็อาจจะมาทำนะครับ เป็นบางช่วง ฉะนั้นก็สุขสันต์กับปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย